เจ้าฮักผู้ใดจังถิ่มอ้ายบ่นาง ฮักเฮาร่วมสร้างเจ้าลืมหมดแล้วหรือไร อ้ายผิดอีหยังน้องนางจึงทิ้งอ้ายไป กลับมาบอกอ้ายจักคำได้บ่น้อง
ไปไหน
คิด
ไปไหน
แต่เจ้าอ้ายกินข้าวบ่ลง บอกฮักมันคงเลยทุ่มเทจริงจัง แต่ก็ยังช้ำบ่พ้นความผิดหวัง กี่คนกี่ครั้งก็ยังเจ็บคือเก่า ทุ่มเทเจ้ายังเฮ็ดอ้ายเศร้าเสียใจ
ครับ ตบมือต้อนรับอาจารย์พงศักดิ์ถนอมใจนะครับ ขอฝากกับศิลปินท่านผู้นี้ด้วยนะครับ เป็นทั้งนักร้องแล้วก็เป็นทั้งอาจารย์นักแต่งเพลงนะครับ หากท่านอยากจะเป็นนักร้องก็ติดต่อกับอาจารย์พงศักดิ์ถนอมใจได้นะครับ ฟังต่อเลยนะครับ ความเสียใจที่บ่ได้รับเชิญ
เที่ยวงานวัดสนุก
อ้ายสิลืมทุกๆถ้อยคำ ทุกความทรงจำที่ลืม
โอ้ย
สิเก็บ
เขาไปหาเที่ยวของเขา เดี๋ยวเขากลับมา
ออกไปให้ไกลใจน้อง เมื่อความฮักมันบ่